กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในหมู่เกาะฮาวายที่ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ทะเลสีครามใส ผสมผสานกับท้องฟ้าสีฟ้าสดใส ทำให้ทุกอย่างดูสดชื่นและสงบ ภูเขาไฟสูงตระหง่านตั้งตระหง่านอยู่ ไอน้ำร้อนพวยพุ่งจากปากปล่อง เสียงคลื่นซัดสาดกระทบชายหาดทรายขาวละเอียด ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เสียงนกร้อนบรรเลงเพลงธรรมชาติ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ของต้นปาล์มและต้นไม้สูงใหญ่ที่หลากหลายกิ่งก้าน เมืองเล็กๆ ที่กระจายตัวตามชายหาด เต็มไปด้วยกระท่อมไม้หลังเล็กที่มุงด้วยใบไม้แห้ง ชาวเกาะสวมเสื้อผ้าทอมือแบบโพลินีเซียนสีสันสดใส และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ในหมู่ชาวเกาะมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเมาอิ ผู้มีหัวใจกล้าหาญและเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมาอิมักชอบออกไปสำรวจป่าเขาและเล่นริมชายหาดด้วยความสนุกสนาน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกหนักใจ คือดวงอาทิตย์ที่เคลื่อนที่เร็วเกินไปในท้องฟ้า ตอนเช้าแดดจะส่องถึงในเวลาที่สายเกินไป และเย็นเร็วเกินไปทำให้ชาวบ้านเก็บเกี่ยวผลผลิตและทำงานได้ไม่เต็มที่ ทุกครั้งเมาอิจะเฝ้าสังเกตดวงอาทิตย์ที่ดีดตัวไปอย่างเร่งรีบด้วยความสงสัย เขาจึงตัดสินใจว่าจะต้องมีวิธีใดสักอย่างที่จะช่วยให้เวลาของดวงอาทิตย์ช้าลง เพื่อให้ทุกคนมีเวลาทำงานและพักผ่อนอย่างทั่วถึง เมาอิออกเดินทางสู่อ้อมกอดของธรรมชาติ ผ่านป่าดงดิบเขียวขจีที่เต็มไปด้วยดอกไม้หอมและเสียงนกร้องก้องกังวาน เขาต้องปีนภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นด้วยลาวาร้อน ผิวสีแดงเรืองรอง มือของเขาจับก้อนหินร้อนนิ่งอย่างอดทน กลิ่นเครื่องเทศและผลไม้ท้องถิ่นอย่างมะม่วง กล้วย และสับปะรดยังคงติดอยู่บนลิ้น เขาได้พบกับเทพธิดาแห่งป่าและทะเล ผู้ซึ่งเห็นความกล้าหาญของเมาอิ เธอมอบให้เชือกวิเศษที่ถักจากเส้นใยเก่าแก่และแข็งแรง เชือกนั้นเปล่งประกายระยิบระยับเหมือนเรียงร้อยด้วยแสงดาวหลากสี เมาอิรู้ว่าหากจะจับดวงอาทิตย์ได้ เขาต้องใช้เชือกนี้และความกล้าหาญของตัวเองเท่านั้น การเดินทางของเมาอิเป็นด้วยความท้าทาย เขาสู้กับสายลมแรงที่พัดจากมหาสมุทรและเดินผ่านหุบเขาลึกที่เต็มไปด้วยเสียงคำรามของน้ำตก เขาใช้ความคิดและความมุ่งมั่น พร้อมกับคำแนะนำจากเทพธิดาและสัตว์วิเศษที่เขาได้พบ ระหว่างทางเมาอิได้เรียนรู้ว่า ถึงแม้บางครั้งจะล้มเหลวหรือเหน็ดเหนื่อย แต่ความอดทนและความไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จ เชือกวิเศษที่ได้รับมากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและพลังใจที่ไม่มีวันหมด เมาอิไม่เพียงแต่เป็นเด็กชายที่กล้าหาญเท่านั้น แต่ยังเติบโตขึ้นเป็นผู้ที่เข้าใจความรับผิดชอบต่อชุมชนและธรรมชาติที่อยู่รอบตัว เมื่อเมาอิถึงชายหาดที่กว้างใหญ่ ดวงอาทิตย์กำลังทอดแสงแรงอย่างรวดเร็วในท้องฟ้า เขาหยิบเชือกวิเศษขึ้น และเริ่มปีนลงไปในประภาการแห่งแสงไฟที่เคลื่อนที่เร็ว ใจของเมาอิกระตือรือร้นท่ามกลางลมร้อนและแสงสว่างรุนแรง เขาต้องใช้ความแข็งแกร่งและความกล้าหาญที่แท้จริง เพื่อเข้าหาดวงอาทิตย์ แต่ไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้กันด้วยกำลังเท่านั้น ความฉลาดและความมีน้ำใจที่เมาอิได้เรียนรู้ในระหว่างทาง ช่วยให้เขารู้จักวิธีพูดคุยต่อรองกับดวงอาทิตย์ และสุดท้ายเขาใช้เชือกวิเศษรัดดวงอาทิตย์ให้อยู่กับที่ได้ ในที่สุดดวงอาทิตย์ก็เริ่มเคลื่อนที่ช้าลง ทำให้เวลาร้อนยาวขึ้น เพื่อให้ทุกคนบนเกาะมีเวลาในการเก็บเกี่ยวและพักผ่อนเพิ่มขึ้น แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะดวงอาทิตย์พยายามดิ้นรนเพื่อกลับมาวิ่งเร็วเหมือนเดิม เมาอิต้องจับให้แน่นและเรียกใช้เวทมนต์ของเชือกวิเศษที่มีพลังมืดมิดและแสงเจิดจ้าเช่นเดียวกัน เชือกนั้นส่องสว่างเจิดจ้าเป็นประกายรอบตัวเมาอิดุจดวงดาวนับพันในท้องฟ้ายามค่ำคืน ความกล้าหาญของเมาอิได้รับการทดสอบจนถึงขีดสุด แต่นั่นเองที่ทำให้เขาเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องใช้อดทนและรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ ในที่สุดเมาอิสามารถผูกดวงอาทิตย์ไว้ได้อย่างมั่นคง ดวงอาทิตย์หยุดวิ่งเร็วๆและค่อยๆเคลื่อนที่ช้าๆ เหมือนกำลังโบยบินอย่างสง่างามในท้องฟ้า ผู้คนบนเกาะต่างดีใจและขอบคุณเมาอิที่ช่วยให้พวกเขามีเวลาทำงานและพักผ่อนมากขึ้น บรรยากาศในหมู่เกาะกลับมาสงบสุข ชาวบ้านต่างเฉลิมฉลองด้วยอาหาร ผลไม้สด และร้องเพลงไร่รำรอบกองไฟอย่างสนุกสนาน เมาอิได้รับคำชมจากทุกคนไม่ใช่เพราะพลังวิเศษ แต่เพราะหัวใจกล้าหาญและความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง เรื่องราวของเมาอิที่จับดวงอาทิตย์ สอนให้เรารู้ว่า ความกล้าหาญและความภาคเพียรสามารถเปลี่ยนโลกได้ แม้สิ่งนั้นจะดูยากและท้าทายแค่ไหน ถ้าเรามีใจนิ่งและไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเราจะเป็นผู้สร้างความสำเร็จและช่วยคนอื่นไปพร้อมๆกันได้เหมือนเมาอิ และทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนิรันดร์ใต้แสงอาทิตย์ที่เคลื่อนที่อย่างสง่างามและช้าๆ บนหมู่เกาะที่งดงามแห่งนี้ เรื่องราวของเมาอิจึงยังคงเล่าขานกันต่อไปในทุกยามเย็น เป็นตำนานของพลังจากใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารักธรรมชาติ และหัวใจที่กล้าหาญของเราเสมอมา